สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ BYD เซลล์นุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ้ยมีรถนะคะ ที่เปิดตัวน้องใหม่ของเราเลย เป็นรถอเนกประสงค์ 6 ที่นั่งนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นที่นุ้ยจะพามาชมเป็นเจ้าตัว M6 นะคะ เป็นรุ่น EXTENDED RANGE นะคะ ซึ่งราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 929,900 บาทค่ะ รุ่น M6 มีมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่น Dynamic ราคาจะอยู่ที่ 829,900 บาทค่ะ คันที่นุ้ยจะพาชม อันนี้จะเป็นรุ่น EXTENDED RANGE นะสำหรับมิติตัวรถรุ่นนี้นะคะ ให้ความยาวถึง 4,775 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1,890 มิลลิเมตรค่ะ และความสูงจะอยู่ที่ 1,670 มิลลิเมตรเลยนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายและไม่อึดอัดเลยค่ะ ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,800 มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของตัวความจุแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ 71.8 กิโลวัตต์อาวค่ะ วิ่งได้ถึง 530 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของกำลังแรงม้านะคะ จะอยู่ที่ 201 แรงม้าค่ะ และแรงบิดจะอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ออกตัวดีและไม่อืดเลยนะคะ ขับดีมากๆค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะรองรับ AC Charge นะคะจะอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์และ DC Fast Charge นะคะจะอยู่ที่ 115 กิโลวัตต์นะและรุ่น EXTENDED RANGE นะคะมีมาทั้งหมด 4 สีด้วยกันค่ะ คือสีขาวคือคันที่นุ้ยจะพามาชมนะคะ สีดำ สีเทา แล้วก็สีน้ำเงิน Midnight ค่ะ บอกเลยว่าสีน้ำเงินตัวจริงสวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ มาดูเลยค่ะ ที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวออกแบบดีไซน์ของเขาจะเป็น Dragon Face นะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ Crystal Diamond นะคะ อันนี้เปิดไฟให้ดูแล้วนะคะ ไฟหน้าเป็น Full LED เลยนะคะ ให้ความคมชัดนะคะ แล้วก็ตัวไฟ Daylight เนี่ย เวลาวิ่งกลางวันเนี่ยสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ BYD นะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยค่ะ มิติตัวรถด้านข้างนะคะ อันนี้ก็คือดูมิติลวดลายนะคะ เส้นสายคือสวยมากค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ตัวกล้องจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ และรุ่นนี้นะคะยังมีเจ้าตัว Blind Spot นะคะมาให้ด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งตัว Extended เนี่ยตัวนี้จะมีระบบช่วยขับขี่ ADAS นะคะ มีมาให้ครบเลย ตัวแม็กรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแม็กขนาดขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ 225/55 R17 นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง GT นะคะ ลวดลายของแม็กนะคะจะเป็น Dual Color นะคะ ซึ่งตัวลายนะคะจะเป็นก้านแบบนี้เลย ใครออกไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย เพราะว่าแม็กตัวนี้นะคะ ทันสมัยแล้วก็ดูเท่มากเข้ากับตัวรถเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ตรงชายด้านล่างนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมยาวนะคะ ซึ่งตัดกับตัวสีขาวเข้ากันมากเลยค่ะ ตัวขอบกระจกนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะยังมีตัวหลังคากระจกมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวม่านไฟฟ้านะคะ ด้านหลังตัวนี้ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ เป็น Full LED เลยนะคะ คอนเซปต์แบบเดียวกับด้านหน้าเลยค่ะ คาดด้วยตัวโครเมียมยาวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ BYD แบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างจะมีชื่อรุ่นบอกนะคะว่าเป็น BYD M6 ค่ะ แล้วก็มีกล้องนะคะอยู่ใต้โลโก้ด้วย ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ ตัวชายกันชนด้านล่างตัวนี้นะคะ จะตัดด้วยโครเมียมนะคะทำให้รถดูมีมิติด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ แค่ลูกค้ากดนะคะ ทางด้านนี้นี่กดทางด้านนี้เลยค่ะ แค่นี้เลยแล้วก็ปล่อยนะคะ ถอยออกมานี่เลยค่ะ การใช้งานนะคะเป็นแบบวันทัชนะคะ กดแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้ถ่ายจากด้านหลังให้ดูนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ กรณีถ้าลูกค้าไม่ได้พับเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ 180 ลิตรนะคะ ความจุนะคะ แต่พับเบาะแล้วเนี่ยได้ถึง 580 ลิตรเลย อันนี้เดี๋ยวพับเบาะให้ดูกันค่ะ ว่า พับไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวเบาะนะคะจะพับเรียบเลย อันนี้ขออนุญาตพับฝั่งเดียวให้ดูนะคะ ตัวเบาะของเขาเวลาที่ลูกค้าพับนะคะ ตัวนี้ก็จะพับเรียบแบบนี้เลยค่ะ ที่ถ่ายห้องโดยสารนะคะ จากทางด้านหลังนะคะ ซึ่งเห็นได้ว่าตัวนี้นะคะกว้างค่ะ แล้วก็ตัวเบาะนั่งนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้จะเป็น 6 ที่นั่งนะคะ เบาะนั่งจะเป็นแยกแบบนี้นะคะ พร้อมทางเดินนะคะ ให้กับลูกค้าเวลาขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องพับเบาะกันเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของหลังคานะคะ ที่นุ้ยแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นหลังคากระจกนะคะ พร้อมม่านไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะด้านในนะคะ จะเป็นสีบราวน์นะคะ ซึ่งเป็นสีที่ดูพรีเมียมมากเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปชมด้านในตัวรถนะคะสำหรับรุ่นนี้กัน มาดูด้านในตัวรถเลยค่ะ ตรงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ สีเดียวกับเบาะเลย แล้วก็แผงประตูนะคะ จะเป็นลายไม้นะคะพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบสไตล์คลาสสิกนะคะ พร้อมกับตัวไฟ ambient light เลยนะคะ ถ้าลูกค้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ของ BYD ทุกรุ่นนะจะมีไฟ ambient light ในห้องโดยสารมีถึง 34 เฉดสีให้เลือกเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยทางด้านนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ อย่างที่แจ้งไปรุ่นนี้นะคะ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS เพราะฉะนั้นพวก Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อมระบบ Stop and Go ตัวนี้ก็จะมีมาให้ครบเลยค่ะ หน้าจอนะคะตรงด้านนี้นะคะ ก็สามารถตรวจสอบลมยางได้อะไรได้นะคะ เป็นแบตเตอรี่ได้เหมือนเดิมค่ะ ผสมผสานกับแบบคลาสสิกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าลงตัวมากเลยค่ะ และตัวหน้าจอกลางตัวนี้จะขนาดอยู่ที่ 12.8 นิ้วนะคะ ช่องแอร์นี่เลยค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับตัวโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นลายไม้คลาสสิกพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัดกับเส้นสายนะคะ โครเมียมบอกเลยว่าด้านในดูพรีเมียมหรูหราแล้วก็คลาสสิกมาก ๆ เลยนะเบาะสี brown นะคะ อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะสำหรับตัว EXTENDED RANGE นะคะ ตัวนี้คนขับปรับได้ 6 ทิศทางค่ะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ Wireless Charge วางได้ 2 เครื่องเลยนะคะ แล้วก็กำลังไฟจะอยู่ที่ 15 วัตต์ค่ะ ซึ่งชาร์จเร็วมากๆเลย แค่วางโทรศัพท์ลงไปนะคะ ก็ชาร์จได้เลยไม่ต้องเสียบสายเลยนะคะ หัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นทรงบอลค่ะ หัวเกียร์ดีไซน์ใหม่จะไม่เหมือนรุ่นอื่น ๆ ที่ลูกค้าได้เห็นมานะคะ พร้อมกับตัวแผงควบคุมนะคะ สวิตช์ควบคุมทางด้านนี้เลย ปรับโหมดการขับขี่รถนะคะ เจนไฟออโต้โฮตั้งทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีที่วางแก้วมาให้ 2 จุดนะคะ พร้อมกับช่องวางของอเนกประสงค์นะคะ เพื่อระวางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าวางอย่างอื่นก็สามารถวางได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหล่นนะคะ ด้านในนี้เลย มีช่องเก็บของแล้วก็ยังมีช่องต่อสายนะคะ USB Type A Type C นะคะมาให้ด้วย พร้อมกับช่องใส่ SD card แบบนี้ค่ะ มีช่องต่อไฟ 12 โวลต์ทางด้านนี้มาให้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะอยู่ทางด้านนี้เลย กระจกมองหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นปรับลดแสงให้อัตโนมัติด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนี้ไฟห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะคะ เป็นทางด้านนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นไฟภายในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดม่านไฟฟ้าที่สำคัญเลยของเรามีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็คือแผงบังแดดนะคะ ตรงนี้จะมีกระจกมาให้ด้วยพร้อมกับไฟนะคะ แค่เลื่อนไฟก็ติดละ เอาใจสายแต่งหน้านะคุณผู้หญิงนะ ที่ชอบแต่งหน้าบนรถนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายค่ะ หรือว่าเราแบบว่าอยากบังแดดแล้วไม่ได้ปิดกระจก ไม่ต้องปิดไฟเลยนี่ค่ะ ไฟก็จะดับให้อัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมแรงของพัดลมด้วยค่ะ แล้วก็ช่องต่อสาย USB Type A Type C มีมาให้ครบเลยนะคะค่ะอาจจะกังวลว่ารถใหญ่ขนาดนี้มันจะร้อนไหมไม่ร้อนค่ะบอกเลย ว่าของเราแถวที่ 2 ก็มีแอร์ให้ค่ะ แถวที่ 3 ก็ยังมีแอร์ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ใครได้ไปก็คือคุ้มมากนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ แล้วก็ เบาะแถวที่ 3 อันนี้มีที่วางแขนพร้อมกับที่วางแก้วให้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเบาะแถวที่ 3 นะคะ ตัวนี้ก็คือนั่งสบายไม่อึดอัดเลยค่ะ นี้จะเป็นในส่วนของแถวที่ 2 นะคะ ให้ดูตัวเบาะนะคะ นี่เลยค่ะ พร้อมกับที่วางแขนนะคะที่มีให้นะคะ บอกเลยว่าใครได้รุ่นนี้ไปก็คือคุ้มมากค่ะ แล้วก็วิ่งได้ถึง 530 กิโลเลยนะคะ ในส่วนของตัว Airbag รุ่นนี้มีมาให้ถึง 6 จุดด้วยกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้าตัว M6 อยู่นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ 6 ที่นั่งคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้มีรถพร้อมส่งมอบทุกสีค่ะ สนใจนะคะสอบถามนะคะ ตามเบอร์ที่นุ้ยทิ้งไว้ให้เลย หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BYD เซลล์นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ